เกาหลีค่ะ อุ้ย โอ้โหแก้วใหญ่อะเทรุ เย่ไปดู castle กัน ที่นี่ที่ ตรงไหนก็ต้องมีน้ำล้อมรอบ castle ก็คือ ที่อยู่ของ King before ที่นี่จังหวัดนี้อำเภอนี้ ท้องฟ้าสวยพอดีเลย ใช่ไหมลูก อ๋อเกี่ยวเกี่ยวไม่มีปลานี่นะ มีปลาปะปลาทางเข้า ดู อ๋อ เช้าคนมีพลัง ซามูไรสู้กันแล้ว มีชื่อด้วยนะคนจริง คนจริงอะที่รู้ มีชื่อด้วยอะ ใครอะ popular หรอ มุซาชิมิยาโมโตะ กับชื่ออะไรครับลูก คน โอ้ คน popular นะ
Funny moment.
เอ้าขี่ม้าอะไรอะลูก อันนี้มอนิเตอร์ใช้ไม่ได้อะ อืม เนี่ยโอ้โห one finger โอ้ย โอ้ โอ้เฮ้ย อะไรลูก อ๋อเหรอ เดินทำ เทนุเรามา นี่เราข้ามเรา ลอดใต้สะพานก็คือยามากุจิกับ Fukuokaa สองจังหวัดเราข้ามผ่านมาจากใต้ tunnel เลย โอ้นี่เราลงมา58 เมตร แล้วดูทางเดินกลับ โอ้โห ยาวไกลมาก มากลับไปที่เดิม